มาก็สวัสดีทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปที่สอง อี พี สอง กับธัมม์Mind Talk นะครับ ผมแก๊ปนะครับ คุณากรวันนี้เรามีแขกที่จะว่าเป็นเป็นพี่ที่ผมสนิทแล้วก็เคารพด้วยเหมือนกันที่จะมาแบ่งปันกับวันนี้ในหัวข้อที่บอกว่า Work from Home อย่างไรใจไม่ร้อนรนนะครับ ก็เดี๋ยวให้พี่เจี๊ยบช่วยแนะนำตัวหน่อยว่าทำอะไรอยู่นะครับแนะนำตัวแล้วก็เป็นใครมาจากไหนบ้าง
โอเค สวัสดีนะคะ พี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบ พี่สาวที่เคารพ เพิ่งรู้ว่าตัวเองเป็นพี่สาวที่แก๊ปเคารพ โอเค ก็เจี๊ยบอะค่ะ เอ่อ ทำงานอยู่สองส่วนด้วยกัน ก็คือส่วนหนึ่งเนี่ย เป็น เป็นพนักงานประจำในฐานะดูแลลูกค้าเนี่ย ที่จะต้องเข้าบริษัทออฟฟิศลูกค้าเนี่ย สามวันต่อสัปดาห์ แล้วก็อีกสองวันเนี่ย ก็คือฟรีแลนซ์ของตัวเองเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย สถานการณ์แบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็ต้องมีการปรับตัวเมื่อลูกบริษัทลูกค้าเนี่ย work from home กันที่บ้านแล้ว เอ่อ topic ที่แกแก๊ปบอก เออ อยู่บ้านยังไงไม่ร้อนรน ต้องบอกเลยว่ามันก็วันนี้น่าจะเป็นการมาเล่าความรู้สึกส่วนตัวมากกว่า
คือระหว่างผมกับพี่เจี๊ยบวันนี้เราคงมานั่งแลกเปลี่ยนกันมุมมอง เพราะเนื่องจากว่าของผมอะคือทำงานประจำ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ จันทร์ถึงศุกร์
อืม
แต่ทีเนี้ยในความแตกต่างก็คือพี่เจี๊ยบเนี่ยครับจะยืนสองขาระหว่างความเป็นพนักงานประจำสามวัน
กับฟรีแลนซ์อืม
กับฟรีแลนซ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีวิธีการปรับตัวไม่เหมือนกัน คืออย่างผมอะผมเพิ่งจะเอ่อเป็น work from home มาได้สัปดาห์นี้คือเข้าสู่สัปดาห์ที่สองละ
อืม
ซึ่งเอ่อเราก็จะรู้สึก แล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็จะรู้สึกว่าเออมันก็จะดูเหมือนจะสบายขึ้นนะ
สบายสบาย
เพราะว่าอยู่บ้านมันชิลขึ้น แต่สิ่งที่ผมค้นพบอันที่หนึ่งเลยก็คือว่าต้องบอกกับคุณผู้ฟังก่อนว่าคือผมดูแลพ่อที่ป่วยเป็นพาร์กินสันแล้วมีอาการทางสมองที่เสื่อม
อ่า
คือหมายถึงว่าร่วมกับคุณแม่กับพี่สาวช่วยกันดูแลนะครับ มันก็ต้องผลัดกัน ปัจจัยเนี้ยเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้บางครั้งอ่ะเรารู้สึกว่าเราอยากโฟกัสงาน
อืม
แล้วต้องเฮ้ยพอแวบหางตาไปเห็นพ่อปุ๊บที่เขาอาจจะเดินไปหน้าบ้านละ หรืออาจจะเดินขึ้นไปชั้นสองแล้วเราก็ต้องเฮ้ยป้ากลับมากลับมากลับมาอยู่ที่โซฟาหรือมาอยู่ที่เตียงนอน คือประเด็นก็คือมันทำให้งานไม่ต่อเนื่อง หรือแม้แต่เราก็จะเห็นเดี๋ยวนี้เพจบางเพจที่วาดการ์ตูนมาแซวๆกันว่าเนี่ยต้องเล่นกับลูก
อืม
เพราะว่านานๆที่พ่อแม่จะอยู่กับที่บ้าน หรือแม้แต่คนที่เป็นโสดละกันโน่เอ้ย
ใช่ เออ
แมวมันมาก่อกวนหรือว่ามันทำให้เราทำงานได้ไม่สะดวก ทีเนี้ยที่เชิญพี่เจี๊ยบมามันจะเป็นลักษณะในมุมมองที่ว่าฟรีแลนซ์ก็เป็นพนักงานประจำก็เป็น ทีเนี้ยมันมันมีวิธีการปรับตัวยังไงให้รู้สึกว่าใจไม่ร้อนรนเหมือนตามหัวข้อของวันนี้
เออ ก็ถ้าถามในมุมพี่เองนะ พี่จะรู้สึกได้ว่าจริงๆแล้วสถานที่อ่ะ สถานที่มันก็แค่เปลี่ยน
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เรารู้สึกได้ว่าเราร้อนรน ต้องย้อนกลับมาว่าเราร้อนรนอ่ะ เราร้อนรนกับอะไร
ผมมารู้สึกว่ากลัว คือ คือมันไม่ได้ร้อนรนที่ตัวป๊า แต่ว่าพอถามกับตัวเองปุ๊บ คือกลัวงานส่งไม่ทันหนึ่ง
ใช่
สองคือ
อ่ะ
กลัวว่าจะถูกจับ
ได้
จับได้ว่า
<laughs> ไม่ตั้งใจทำงาน
ไม่ตั้งใจทำงานหรือเปล่าวะหรืออะไรเงี้ย แต่คือเราเราก็ทำงานของเราไปเรื่อยๆไงเราไม่ได้เป็นลักษณะที่ว่างั้นฉันอาบน้ำเสร็จเริ่มงานแปดโมงครึ่งเลิกงานจากที่บ้านนะนะห้าโมงครึ่งเราก็ทำงานไปของเราเรื่อยภายใต้ตามกำหนดที่เราตกลงนัดหมายกับทีมว่าจะส่ง
โอเค เออ
แต่มันร้อนรนในใจว่าแบบ เฮ้ยสมมตินะบอกว่าเฮ้ยป๊ากลับมาอยู่ตรงนี้เฉยๆได้ไหม
อ่าเพราะเรามีหน้าที่อืม
นอนพักผ่อนได้ไหม ฉันจะทำงานแต่แต่เราสื่อสารแบบนี้ไปมันมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าเพราะว่าคือเขาไม่ได้รับรู้ตรงนั้นต้องต้องบอกอาการกับท่านผู้ฟังตรงที่ว่าคือเขาก็เหมือนเด็กอ่ะ
อืม มันก็ไม่ได้มันดูเห็นแก่ตัว อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะพูดให้เขาเข้าใจเนี่ยเป็นเป็นไปไม่ได้มันไม่ใช่ว่ายากนะครับคือโคตรเป็นไปไม่ได้เลย
พี่ว่ามันอยู่ที่เราอย่างแรกเลยคือเราอะมีมุมมองต่อสถานการณ์อย่างนี้ยังไงมันแยกเป็นความรับผิดชอบสองเรื่องสองเรื่องก็คือความรับผิดชอบในเรื่องส่วนรวมก็คือเรื่องงานหน้าที่ของเราใช่ไหม
อ่า
หน้าที่ของการทำงานของเราอย่างที่สองคือความรับผิดชอบในฐานะของเอ่อที่เราเป็นบุคคลในบ้าน
มันเลยกลายเป็นว่าเราต้องเข้าใจว่าเราต้องมีหมวก
ใช่ เราก็ไม่สามารถที่จะบอกว่า เอ้ย ตอนเนี้ยฉันทำงานปุ๊บ ฉันต้อง standby ให้เหมือนแบบฉันอยู่ในที่ทำงานนะ แล้วก็ฉันก็ต้องไปวางกฎกับลูกหรือคนในบ้านว่า เนี่ย ฉันจะทำงานเท่านี้เก้าโมงถึงเที่ยง แล้วบ่ายโมงอ่ะ ถึงห้าโมงเย็นฉันจะเป๊ะ แต่พี่เชื่อเลยว่าส่วนใหญ่พอพนักงานประจำอ่ะ พอได้ work from home อ่ะ มันจะชิล เพราะโดยพื้นฐานนิสัยเราอ่ะ มันรักสบาย อันนี้ไม่ผิด ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้คุยว่าใครทำถูกผิด แต่สิ่งสำคัญคือให้เชื่อในความรู้สึกข้างในบางอย่างเนี่ย มันจะมีตัวเตือนบางอย่างว่า เอ๊ะ เราพยายามจะเริ่มโทษ ที่สังเกตที่แก๊ปตอนแรกบอกว่า เนี่ย แมวมากวนนู่นนี่นั่นสังเกต
มันเลยทำให้งานไม่เสร็จ
จริงๆแล้วมนุษย์เราอ่ะมักจะชอบหาข้ออ้างมารองรับไอ้ความสบายๆที่เกิดขึ้น
อ่าฮะ
ซึ่งเอาจริงๆมันก็อาจจะดูเป็นแบบเพจข้อมูลมาดูสนุกสนุกขำๆแต่ประเด็นคือถ้าในแง่ของคนที่เป็นนายจ้างเจ้าของธุรกิจ
อืม
เวลาเวลาที่พนักงานไป work from home เนี่ย มุมนายจ้างหวั่นไหม
โคตรหวั่นเลยเออ
หวั่น <laughs> หวั่นว่าแบบจะทำงานเต็มประสิทธิภาพไหม สุดท้าย อี พี เนี้ยไม่ได้มาเพื่อจะบอกว่าจะแก้ปัญหาอะไรยังไงระหว่างนายจ้างลูกจ้าง แต่สุดท้ายในมุมของเราเองเนี่ย ซึ่งถ้าเราอยู่ในหมวกของการเป็น เอ่อ ไม่ใช่ผู้ประกอบการก่อน เป็นลูกจ้าง สุดท้ายก็ต้องมาดูว่าเราอะรับผิดชอบในหน้าที่ของเราอะในแง่ของการทำงานอะยังไงบ้าง สถานการณ์แบบนี้พี่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยพร้อมจะเข้าใจ ว่ามันต้องเกิดการปรับตัว ถ้ามาดูกันในแผนงานที่คุณประชุม อ่า คุณพยายามมีแอป แอปพลิเคชัน มีโปรแกรมมาทำนี่นั่น พยายามให้ดูว่าใน scope งานของแต่ละวันเนี่ย ความรับผิดชอบอะที่จะต้องส่งมอบอะให้ได้ตามนั้น มันก็จะโอเค ทีนี้ส่วนของการปรับตัวที่ยืดยืดหยุ่นคือภาระหน้าที่ที่จะต้องอยู่ในบ้าน อย่างของแก๊ปดูแลพ่ออะอย่างสมมติอย่างพี่ดูแลลูกปิดเทอมใช่ไหม เราก็ต้องดู เราก็ต้องคุยกับว่า อ่ะ ในช่วงนี้มามีทำงานถึงเวลานี้นะ หนูเล่นเกม อนุญาตให้เล่นเกม คือโชคดีก็คือลูกพี่อย่างเงี้ย มหนึ่งแล้ว คุยรู้เรื่องแล้ว
อ่ะก็ง่ายขึ้น
ง่ายขึ้น แต่ไม่ได้แปลว่า คือเราจะปล่อยให้เขาอยู่กับเกมตลอดเวลา เราก็ให้เงื่อนไขเขาได้ว่า เนี่ยลองสังเกตว่าถ้าอยู่เล่นสักประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง หนูต้องลุกขึ้นมาทำนู่นนี่นั่นแล้วนะ คือข้อดีของการ work from home แปลว่าอะไร เราได้ใกล้ชิดกับคนในบ้าน
ใช่
อ่ะ มันเป็นอย่างนี้ ความใกล้ชิดในสิ่งนี้จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ดี แต่เราอยากจะบอกเลยว่าเราพยายามจะบอกว่าส่วนใหญ่แล้วบางทีอ่ะ เราชอบเอาเรื่องพวกนี้บางทีมาเป็นข้ออ้าง <laughs> ว่าเฮ้ยฉันไม่มีเวลาทำนู่นนี่นั่นเลย สุดท้ายเชื่อว่ามันอยู่ที่เราอะมองสถานการณ์แบบนี้แล้วจัดการยังไง ตอบแบบตรงๆเลยนะ อยู่ออฟฟิศประจำอะก็ไม่มีใครมานั่ง standby อยู่หน้าคอมทำงานจนสิงได้ขนาดนั้นหรอก เพราะอะไร ฉันก็ต้องหาเวลาพักเบรกลงไปกินหนุนนี่นะอ่ะขอไป
เล่นนู่นเล่นนี่อยู่ดี
ถูกจริงๆแล้วจะอยู่ที่ออฟฟิศอยู่ที่บ้านก็ไม่ได้แตกต่างถ้าเราปรับตัวเป็น แต่ในสถานการณ์แบบนี้ถ้าเรารู้สึกได้ว่าโหยมัน
อืม
panic มากนู่นนี่นั่น วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือในเรื่องของเอ่อสิ่งข้างนอกที่เราสามารถทำได้ง่าย หยุดเสพข่าวก่อน หยุดเสพข่าวก่อนเลย แต่ในฐานะของมุมที่พวกเราฝึกจิตปฏิบัติมาเรื่อยๆ เรามองยังไง ถ้าเราเริ่มสังเกตได้ไวว่า เฮ้ย ฉันเริ่มรู้สึกไม่โอเคแล้ว มันดูเครียด มันดูหงุดหงิด มันดูแบบบอกไม่ถูกอ่ะ อึดอัดบอกไม่ถูกอ่ะ ให้กลับมานิ่งๆ แล้วสังเกตความรู้สึกตัวเองก่อน นี่คือเรื่องที่ง่ายที่สุดก่อน
โดยโดยประสบการณ์พี่เจี๊ยบที่ผ่านมาเนี่ยเดี๋ยวต้องต้องถามก่อนว่าฝึกจิตมากี่ปีแล้วเอ่ย
สิบ สิบปีแล้วมั้งสิบปี
สิบปีทีเนี้ยในในระหว่างของการฝึกจิตเนี่ยเคยมีเหตุการณ์ไหมครับว่ามันหงุดหงิดหรือรู้สึกว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นน่ะมันกลายเป็นว่าเราไปไปทำก็แล้วไปตวาดหรือดุว่าคนคนที่เรารักเพราะว่าความร้อนรนจากการที่เราทำงานอย่างเงี้ย
เป็น ใช่ อ๋อ ง่ายมาก บ-บ่อยในช่วงตอนนั้นน่ะ เพราะตอนที่ฝึกฝึกตอนนั้นน่ะ เอาจริงๆไม่ได้ทำงานประจำเป็นฟรีแลนซ์มาก่อน
อืม
ถูกไหม เอ่อ เป็นเพราะจะรู้สึกได้ว่าคนอื่นเนี่ยคือตัวขัดขวางไม่ให้เราทำงานได้
เพราะฟรีแลนซ์คือเวลาสำคัญมากในการในการผลิตเงิน
เราก็ชินกับการดุ ถูกต้องถูกต้อง ใช่
อ่า
เราก็จะใช้วิธีการเช่น โดยส่วนตัวถ้าเป็นฟรีแลนซ์พี่เองเนี่ย เอ่อ พี่ว่าถ้าเป็นฟรีแลนซ์ปรับตัวได้ไม่ยาก ต้องพูดในกรณีนี้นะ
อืม
กลางวันเนี่ยอยู่กับลูก กลางคืนเนี่ยจัดเวลาเวลาอยู่คนเดียวสบายๆ เพราะฉะนั้นนี่คือแบบมุมแบบนี้ แต่สถานการณ์ของฟรีแลนซ์นะช่วงนี้ที่จะเจอปัญหาคืออะไร ถ้าธุรกิจลูกค้าดันมีผลกระทบ แน่นอนฟรีแลนซ์
งานก็หดตาม
ถูกต้องกังวลจะเริ่ม panic จะเริ่มละค่าใช้จ่ายจะมายังไงนู่นนี่นั่น ก็ต้องมานั่งดูวิเคราะห์กันดูว่าเฮ้ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก่อนที่ไอ้ความคิดความชาญฉลาดในการแก้ปัญหามันจะมาเนี่ยถอยกลับมาก่อนข้างในเราอะสงบแล้วนิ่งกับเรื่องราวเหล่านี้หรือยังวิธีการสังเกตตัวเองที่ง่ายที่สุดก็คือถ้าข้างในรู้สึกได้ว่าอึดอัดไม่โอเคกับตัวเองดูมันแน่นๆดูเครียดไม่รู้ตัวต้องเหมือนสิ่งสำคัญเลยคือกลับมาสบายๆจากข้างใน ไม่งั้นเนี่ยสถานการณ์ของการ work from home หรือ stay home เนี่ยมันจะกลายเป็นความแพนิคของคนอยู่ในบ้าน แล้วเราฝึกจิตเรารู้อยู่แล้ว เวลาที่กระแสมันส่งออกจากเราอะเวลามันไม่โอเคอะแทนที่เราจะส่งกระแสอยู่บ้านแล้วสบายๆอะกลายเป็นว่าเราเป็นตัวปล่อยพลังงานกระแสไม่ดีใส่คนในบ้านด้วย แล้วถ้ายิ่งเราอ่ะเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือเป็นคนสำคัญในการหาเงินเข้าบ้านอ่ะเราอาจจะไม่รู้ตัวเลยว่าเราเผลอไปตวาดลูก พี่เคยเครียดถึงขนาดแบบไม่รู้หรอกว่าแม่เหนื่อยขนาดไหนกว่าจะเงินจะหามาได้แต่ละบาทเนี่ยแล้วสุดท้ายกลายเป็นว่าพี่ไปโยนเอาความเครียดใส่เด็ก ซึ่งมันคือตอนนั้นเราไม่รู้สึกตัวไงแต่พอเรารู้สึกตัวเราเผลอทำสิ่งนั้นไปเราทำยังไงเราก็เคลียร์ energy ของเราให้ได้เร็วกลับมาให้อภัยก่อน แล้วเราก็ไปคุยกับลูกถ้ามีใครที่ในช่วงนี้สถานการณ์แบบนี้เผลอหงุดหงิดเผลอตวาดไม่ทันแล้วคุณเจี๊ยบเพิ่งมาพูดเวลานี้เผลอหงุดหงิดเผลอไปตวาดใส่คนที่บ้านแล้ว วิธีการที่ง่ายและเร็วที่สุดถ้ารู้สึกตัวไม่ดีคุยกับลูกหรือคุยกับคนที่เราไปกระทบด้วยเลยว่าตอนนี้ขอเวลาในการปรับตัวหน่อยนะมันเครียดนะหลายเรื่องเพราะฉะนั้นขอโทษนะถ้าพูดอะไรไม่ดีออกไปจริงว่านี่คือพี่ว่านี่เรื่องนี้เบสิกแล้วง่ายที่สุด
คือพอพี่เจี๊ยบพูดมาผมรู้สึกว่า หลายๆคนน่าจะไม่ใช่แค่เครียดสะสมเพราะเสพข่าวแล้ว
อืม
คือคือ อี พี ที่แล้วคุยกับทารามในในมิติของการที่เสพข่าวจนจิตตก
อ่า
แต่ตอนตอนเนี้ยพอฟังพี่เจี๊ยบมันจะรู้สึกว่ามันมีซีนารีโอในอนาคตที่ส่งผลกระทบต่ออนาคตในกระเป๋าเงินของเราด้วย
เพราะเราคาดเดาไม่ได้ว่าสถานการณ์อย่างนี้จะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยก็คือว่าในฐานะคนที่เป็นฟรีแลนซ์แล้วอยู่กับความเสี่ยงของไม่รู้สถานการณ์เลยเราก็ต้องถอยกลับมาดูก่อน
อืม
แม้แต่รัฐบาลตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่าจะยังไงจะต้องรับมือยังไงคนจะดีดขึ้นไปแค่ไหน
อืมเพราะมันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครรับมือเป็นมาก่อนอ่ะพูดงี้อืม
ถูกต้องมันมันเราต้องเข้าใจว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่รับมือกับในสิ่งที่ไม่รู้ในการเปลี่ยนแปลงมาก่อนเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราก็ต้องถอยกลับมาดูแล้วอยู่กับ
อืม
state ปัจจุบันสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าให้เรามีความคนมันพูดง่ายมีความสุขกับปัจจุบันความสุขกับปัจจุบันแต่ถ้าเรา panic อยู่แบบนี้กูจะสุขได้ยังไงนะ
คือตอนนี้พอพอ work from home หรือว่าห้ามเอ่อเอ่อเดินทางไปไม่ควรจะใช้คำนี้ดีกว่าไม่ควรเดินทางไปกับเพราะว่าตอนนี้ที่พูดเนี่ยเท่ากับหลังประกาศเอ่อพรกฉุกเฉินเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งฉันมาอยู่บ้านแก
อ่า ทีเนี้ยทีเนี้ยประเด็นประเด็นก็คือว่า เฮ้ยเราอยากหาที่สงบสงบเพื่อที่จะ เพื่อที่จะเอ่อ refresh ตัวเองแน่นอนคนก็จะนึกถึงไม่ไม่พ้นวัดหรือถ้าเป็นศาสนาคริสต์ก็เป็นโบสถ์เพื่อที่จะขอเวลาเบรกกับตัวเองหน่อยแต่ทีนี้เนี่ยพอเราเออเราทำยังไง
พี่ทำยังไง อ่ะ ง่ายๆมากในบางช่วงถ้าเรารู้สึกว่าเราเหมือน panic แล้วไม่โอเคละเอออย่างอย่างพี่อ่ะจะชอบใช้ดนตรีพี่จะเข้า YouTube แล้ว search คำว่า mind meditation <laughs> แล้วใช้ดนตรีมาช่วยแล้วดูจิตไป
อืม
อันนี้คือง่ายมากแล้ว refresh ตัวเองได้เร็วมากสามนาทีห้านาทีเพราะว่าดนตรีอ่ะมันสัมพันธ์กับเรื่องของคลื่นสมองอันนี้ต้องบอกกันนะนี่คือ how to ที่ทำตามได้ง่ายอย่างถ้าคนที่ฟังอยู่ตรงนี้รู้จักวิธีการฝึกจิตอยู่แล้วอ่ะเวลาที่มันไม่สำคัญเลยเราถูกฝึกมาเพื่อให้รู้อยู่แล้วว่าอยู่สถานที่ไหนก็ฝึกจิตได้ กลับมาพบที่พึ่งภายในได้ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะรู้ว่าเราไม่สบายอะตอนที่จังหวะเราแบบเฮ้ยมันเครียดนู่นนี่นั่น เมื่อกี้ถึงได้บอกว่าถ้าเผลอ ถ้าเผลอทำอะไรกระทบใจใครไปแล้วเนี่ย ให้เดินไปขอโทษหรือไปคุยอะมันจะช่วยได้ นี่คือการไปแก้พฤติกรรมใหม่ก่อน หลังจากนั้นแต่ถ้าตอนนี้รู้สึก ฉันไม่พร้อมจะไปอะไรกับใครเลยปฏิสัมพันธ์ กลับมาฮีลตัวเองให้มันนิ่งๆ พี่เลยใช้วิธีการเปิด YouTube ฟัง เอาเป็นเพลงที่บรรเลง Mind Meditation โคตรง่ายเลย แล้วก็
ซึ่งก็น่าจะมีเยอะอยู่
ดูจิต โอ้โห มหาศาล คุณสามารถเจอได้เลยว่าความถี่กี่เฮิร์ตซ์เนี่ยทำอะไรยังไง หรือก่อนนอนพี่ก็ใช้วิธีแบบนี้เปิดแล้วก็ดูจิตไปด้วย มันคือการเคลียร์ energy ของวันอะแล้วมันจะทำให้ตอนเช้าอะเรา fresh ขึ้น
เหมือนติดเครื่องฟอกอากาศ
อืม ใช่ อย่างในมุมของแก๊ปเองอะเมื่อกี้ที่แก๊ปตอนต้นแก๊ปบอกว่าพอต้องมาปรับตัวอยู่บ้าน แล้วเป็นแก๊ปแก๊ปรับมือยังไง
คือมันยอมรับว่ามันชิลขึ้น แต่ว่าเราก็ต้องรู้ว่าเรามีงานที่จะต้องส่ง
อืม
ทีนี้เนี่ย เอ่อ สิ่งที่มันมีหมวกเพิ่มขึ้น มันไม่ใช่หมวกเพิ่ม มันเป็นหมวกเดิมที่มีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราสวมหมวกทั้งพนักงานบริษัท แล้วในฐานะสมาชิกในครอบครัวในสถานที่เดียวกันละ ดังนั้นเนี่ยมันเลยต้องมีการแบ่งเหมือนกับภาษาที่เขาใช้กันก็คงเป็นเหมือน time boxing
อือฮึ
แต่มันไม่ได้เป็นลักษณะแบบ period เป๊ะๆขนาดนั้น แต่เราแค่แค่เขียน list ออกมาว่า เอ่อ สิ่งที่ต้องเสร็จ คืออะไรบ้าง มันจริงๆแล้วของผมมันหมายรวมถึงงานทั้งส่วนตัวและส่วนรวม
อือฮึ
มันเหมือนกับพอเราทำตรงนี้เป็น to do list ไปแล้วอะเราจะรู้ว่าเราจะต้องทำอะไรก่อนหลังบ้าง ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่มันมันค่อยๆปรับตัวตรงที่ว่าจากเดิมที่เรารู้สึกว่าเราอะตั้งตั้งไว้ไงว่าอยากจะทำงาน ดังนั้นแปลว่าพอเราตั้งเหมือนอธิษฐานไว้ในใจอะพอมันมีคนที่ขัดขวางการอธิษฐานของเราเข้ามาแทรก
อืมอืม เข้ามาแทรกอืม
นั่นคือพ่อเราไง เพราะเขาเขาเดินไปทั่วเลย
อืม อืม
มันกลายเป็นว่าเราก็หงุดหงิด
อืม
คือเราไปเกี่ยวแล้วเราก็ทุกข์เอง
อืมอืม
ทีเนี้ยพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เอ่อ ปรับอีก ปรับตัวใหม่ คือก็ต้องบอกอีก แต่ท่านผู้ฟังตรงที่ว่า ผมก็ฝึกมาสิบเอ็ดปีนะ ฝึกจิตอ่ะ มันก็จะมีบททดสอบเล็กๆน้อยๆบางแบบเนี้ย ให้เราเห็นสภาวะที่เกิดขึ้นกับตัวเราว่าเรา เราเป็นยังไงบ้างแต่ว่ามันก็จะกลับมาได้เร็วว่าพ่อยังไงก็
อืม
priority ว่าต้องดูแลงานก็ต้องเสร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือตัวตัวผมคือผมก็ทำของผมไปเรื่อยๆ ไม่ได้ จำกัดเวลาตัวเองว่าจะต้อง stop ที่ห้าโมงครึ่ง
อ่า
มันก็คือทำไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันต้องส่ง เพราะว่างานของเราอ่ะมันมีผลต่อ เอ่อ เป็น อินพุต ของคนอื่นได้ด้วยเหมือนกัน
อืมอืมอืม
เนี่ยเนี่ยมันก็เลยมันก็เลยต้องปรับตัวแบบนี้ ณตอนนี้ที่เรานั่งคุยกันอยู่เวลาประมาณน่าจะสมมติผมว่าน่าจะสองทุ่มได้อะ
ซึ่งจริงๆวันนี้เรามาคุยงานแล้วตัวตัวพี่มาเอาหน้ากากด้วยต้องบอกก่อนว่าการดูแลตัวเองอ่ะเป็นมาตรการของความไม่ประมาทคือเรื่องนึงอยู่แล้ว
อ่า อืม
ไม่ได้แปลว่าหู stay home ปุ๊บคนออกจากบ้านคือผิดคือนู่นนี่นั่นต้องบอกงี้ก่อนนะ
เรายัง social distancing อยู่
ซึ่ง ใช่สุดท้ายแล้วก็ต้องมาดูว่าสิ่งสำคัญคือถ้าข่าวหรือข้อมูลมันทำให้เราแพนิคเนี่ยลดการเสพได้ไหมอย่างนี้ทีนี้พอมาทำงานเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเมื่อกี้อย่างที่บอกความรับผิดชอบเรื่องส่วนตัวกับความรับผิดชอบในหน้าที่การที่เราต้องมาปรับสภาพตัวเองอยู่กับบ้านมันจะทำให้เราได้เรียนรู้แล้วเราจะต้องรู้จักตัวเองในบทบาทใหม่ในการปรับตัวแบบนี้แหละ
ผมผมแชร์อันนึงก็คือว่าในมุกมิติของการฝึกจิต กับการทำงานตรงเนี้ยมันจะเห็นชัดตรงที่ว่า เมื่อก่อนเราจะแยกกัน โดยโดยสภาพการทำงานตรงที่ว่าพอเราไปทำงานเราไปทำงานที่ออฟฟิศ
อืม
แต่พอมา ที่บ้านปุ๊บเนี่ยมันคือทำงานที่บ้าน
อืม
มันเลยไม่สามารถแยกแยกเรื่องระหว่างทำงาน กับเรื่องส่วนตัวได้
อืม
มันเลยมันเลยรู้สึกว่ามันเหมือนกับ เราอาจจะเคยถูก โฆษณาหรือสอนน่ะจากการที่เนี่ยงานก็งานนะเดี๋ยวเราก็เล่นเต็มที่ work hard play hard อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม อืมอืม
แต่พอมาเป็นแบบนี้ปุ๊บแบบมันมันเหมือนมันชีวิตมัน blend อยู่แต่มันจะ blend ได้สำหรับผมมันคือมันคือการดูจิตไปเรื่อยๆด้วย
ใช่ใช่
เพราะไม่งั้นมันคือมันจะถูกความคิดตีอยู่ตลอดเวลาว่า บุคคลที่เป็นสมาชิกในครอบครัวเป็นบุคคลที่ขัดขวาง ความสำเร็จหรือความเจริญของเราถ้าถ้าพูดแบบแรงๆนะเออ
ซึ่งมันก็ไม่ได้เออ
งานมันไม่เสร็จมันไม่ได้ด้วยเออ
ใช่เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นบุคคลคือคนคนโสดอาจจะปรับตัวไม่ยากแต่คนที่แบบมีครอบครัวหรือจะต้องมาอยู่ในลักษณะคล้ายๆอย่างแก๊ปทีนี้พี่มี
อืม
work from home อีกเคสหนึ่งน่าสนุกมากเมื่อคืน
อ่า
ทันทีเลยเพราะว่าเป็นน้องสาวที่รู้จักกันลูกน้องเก่า work from home เพราะว่าถูกจ้างเลิกงานแล้ว
อันนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้อง work from home เพราะบริษัทปิดตัวลง
แล้ว
มีทรายส่งสัญญาณมาก่อนแล้วเพราะว่าเขาทำบริษัททัวร์
อ๋อ
แน่นอนมันโดนกระทบมาซึ่งจริงๆแล้วก็นโยบายของเจ้าของเองพยายามจะช่วยอุ้มนู่นนี่นั่นสุดท้ายเมื่อวานก็เลยได้คุยกันคืออยากรู้ไอเดียมากและเหลือเชื่อมากเลยได้คุยกับน้องก่อนก่อนที่อยู่ๆอันนี้ไม่รู้ตัวนะคะว่าน้องจะชวนทำพอดแคสต์แต่ว่าอยากรู้ไอเดียมากๆเลยว่าน้องเขาปรับตัวยังไงเท่าที่คุยกันนางก็โอเคนะมันเหมือนมันมันมันรู้มาสักระยะแล้วแหละซึ่งอย่างที่บอกว่าคนที่เขารู้สึกตัวมาสักระยะในฐานะมุมของลูกจ้างมันหวาดเสียวมากเลยนะว่าธุรกิจจะปิดตัวลงหรือเปล่าสุดท้ายก็ต้องปิดกลายเป็นว่า work from home แต่ว่ายังได้เงินชดเชยทีเนี้ยเราก็ถามเขาแหละว่าเฮ้ยแล้วแล้วหลังจากนี้จะยังไงเขาก็บอกว่ามันก็สับสนนะพี่แต่ว่าคือเจี๊ยบเคยสอนน้องพี่สอนน้องคนนี้ฝึกจิต
อืม
แล้วก็นางก็เลยแบบเออพี่มันก็ได้เวลากลับมาอยู่กับตัวเองด้วยแหละเอ้ยไม่น่าเชื่อนะเวลาที่เราได้สอนคนฝึกจิตไปปุ๊บแล้วมีโอกาสคุยเรื่อยๆอ่ะสิ่งนี้มันจะทำให้เขาเนี่ยกลับจำได้แล้วเอากลับมาใช้เขาก็เขาก็เริ่มคุยอ๋อมีหน้าถึงทำนู่นนี่นั่นเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ตัวเองน้องอ่ะงานประจำที่สองน้องอ่ะคือเป็นนักร้อง ด้วย แล้วร้านอาหารก็ปิด แล้วจะทำยังไงโดนปิดทุกช่องทาง สิ่งที่เกิดขึ้นก็เลยแชร์ไอเดียว่า เอ้ย ตัวเองลองนี่ดิ ร้องเพลง YouTube ไม่เคยทำจริงจังใช่ไหม ลองทำดูดิ ทำแบบที่เปิด channel มา เอาจริงๆเราเราจะค้นพบความสามารถบางอย่าง ที่เอามาใช้ได้
จากที่ผ่านมาจากที่ผ่านมาพอเรา
โดยไม่ได้คาดหวัง เขาไม่ได้เออ
จะ ก็แล้วมีเวลาทำงานประจำแต่ว่าพอเราคิดไอเดียมาออกมาปุ๊บเนี่ยไม่มีเวลาไม่มีเวลา
ก็เดี๋ยวค่อยทำใช่เพราะตอนนั้นทำงานประจำตอนนี้ก็เลยแบบเออว่าจริงว่ะพี่อะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าตัวเองร้องเพลงเก่งอยู่แล้วว่าแล้วในสถานการณ์แบบเนี้ยลองค้นหาดูซิว่าความสามารถหรือความเชี่ยวชาญของเราเนี่ยทำอะไรได้นะอยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์ซึ่งมันน่าสนุกมากพอเราไกด์ไอเดียไปอย่างนี้ปุ๊บน้องเขาก็เออโอเค
อืม
คือ point มันอยู่ตรงนี้ ถ้ามัน panic บางอย่างเนี่ยลองคุยกับคนที่เพื่อนที่เป็นคนที่แบบดู attitude ดีอะพี่ว่ามันช่วยได้ อันนี้ไม่ได้บอกว่าตัวเอง attitude ดีนะ แต่พอได้คุยกับน้องปุ๊บแล้วเราไกด์ไอเดีย เพราะเราไม่ได้เอาตัวเองลงไปคลุกกับปัญหาแบบน้องไง เราก็เลยเห็นว่าเฮ้ยตัวเองเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ลองทำแบบนี้สิ เอองั้นหนูน่าจะลองเริ่มทำจริงจังแล้ว
ภาษาภาษาธรรมะเขาเรียกว่าไปเกาะกระแส
ใช่ เหมือนเป็นกัลยาณมิตรกัน
อืม อืม
เราก็กลายเป็นว่าเขาคุยกับเราเขาสบายใจ แล้วเขาได้ไอเดียบางอย่างไปทำ สุดท้ายเขาทำไม่ทำ เจี๊ยบต้องเดือดร้อนไหม ไม่เดือดร้อน แต่มันกลายเป็นว่ามันได้แลกเปลี่ยนมุมมองกัน แล้วกระแสดีๆของเราอ่ะ มันช่วยแบ่งปันให้น้องอ่ะเขาสบายขึ้น
ผมผมสรุปแบบนี้ได้ไหมพี่เจี๊ยบว่าคือการฝึกจิตในช่วงที่เรา work from home ตอนนี้เพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีความเครียดหรือกังวลสถาสถานะตัวเองมันยังสั่นคลอนอยู่เนี้ย
อือฮึ
มันทำให้เราเบาขึ้นสบายขึ้นแต่บางแต่เรื่องราวมันยังคงอยู่ดังนั้นข้างนอกมันยังต้องแก้
อืม ใช่ใช่ อ่า
การแก้มันมันโอ้โหแล้วแต่คนจะเลือกแล้วเพราะว่าปัจจัยแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
ใช่ เขาเรียกว่าคุณไม่มีวันจะทำสิ่งที่มันเป็นความสุขได้ถ้าภายในคุณไม่มีความสุขก่อนอะ
โอเค
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยการกลับมาดูจิตเนี่ยคือการกลับมาอยู่กับสภาวะที่ถ้าตอนนี้มันยังไม่รู้สึกว่าตัวเองสุขก็ให้ยอมรับไปตรงๆว่าโอเคมันไม่ได้โอเคนะตอนนี้ฉันรู้สึกไม่โอเคมันไม่โปร่งเลย
ตรงไปตรงมากับกับความรู้สึกจริงๆไม่ต้องไปกดมัน
ใช่ ใช่ หลายคนที่มันยิ่งเครียดและยิ่งวิตกอ่ะเพราะพยายามจะไปใช้ความคิดและหาคำตอบให้กลับมาเรื่องง่ายๆที่สุดว่าเวลาไอเดียความปิ้งแวบหรืออะไรบางอย่างเนี่ยมันเกิดณช่วงขณะที่เราสบายๆหัวโล่งๆเพราะฉะนั้นที่เราพยายามจะพูดเรื่องของว่าการฝึกจิตน่ะคือการกลับมาเคลียร์เคลียร์สภาวะให้มันนิ่งแล้วไม่ได้เอาตัวความรู้สึกอะไปเกาะกับความคิดแล้วพาไปวุ่นวายเต็มไปหมดพอกลับมาอยู่กับตรงนี้เคลียร์ข้างในให้มันโล่งๆโปร่งๆเดี๋ยวบางอย่างมันจะออกมาเอง
ผมเคยแนะนำบุคคลท่านหนึ่งแต่แต่เรื่องราวผมจำไม่ได้จริงแต่แค่ว้าวๆได้ว่าคนนี้ทุกข์
อืม
แล้วเขาก็ยังหาทางออกไม่ได้สิ่งที่ผมทำก็คือว่าสอนฝึกจิต สามถึงห้า นาทีเนี่ยแหละ แล้วโดยสรุปผมก็บอกว่าพี่ตอนนี้ทำอะไรแล้วยังนึกไม่ออกว่าจะไปทางไหนต่อนะ ฝึกจิตก่อน
อืม
ดูจิตก่อน เคลียร์ตัวเองก่อน มันเหมือนกับฟอกตัวเองให้เรียบร้อยก่อน แล้วขอเหมือนกับอธิษฐานในใจให้มันราบรื่นให้มันสบายๆ
อ่าใช่ใช่พี่ก็ทำแบบนั้นอืม
แค่นั้นเอง เพราะว่าบางคนบางคนต้องยอมรับว่าใน stage เนี้ยมันมันมืดแปดด้าน
อืม
เราเองถึงแม้เป็นคนฝึกจิตมันไม่ได้หมายความว่าเราจะไปช่วยเขาได้ทั้งหมด
ใช่ใช่
แต่มันเหมือนกับพอพอตนเป็นที่พึ่งแห่งตนปุ๊บอะเขาเรียกว่า มันเหมือนเป็นคนสายตายาวที่เห็นได้สั้นที่สุดเขาเรียกว่าเห็นได้ใกล้ที่สุดแล้วค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละเรื่องทีละเรื่อง
ใช่ใช่
อย่างเงี้ย
ที่เราทุกข์เพราะว่าเราเอาความคิดไปกังวลล่วงหน้า
จินตนาการไปไกลมากอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการของการทำงานความคิดเนี่ยสมองเรามันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วยิ่งถ้าเรามีความกังวลเรื่องเดิมๆอ่ะบางครั้งอ่ะ work from home มันเลยกลายเป็นความอึดอัดแล้วไม่รู้ตัวเลยว่าเอาความอึดอัดนั้นน่ะส่งไปกับคนที่บ้าน
ใช่เพราะอันนึงคือคือพอทำงานที่บ้านแล้วมันเงียบพอยิ่งเงียบความคิดมันยิ่งดัง
ใช่ ใช่โอเคดีเลยเพราะฉะนั้นโดยสรุปทั้งหมดทั้งมวลเลยก็คือ
อืม นั่นแหละ
อยู่บ้านยังไงทำงานที่บ้านยังไงให้มันไม่ร้อนรนก็คือกลับมาสงบเย็นๆภายในก่อนด้วยวิธีการฝึกจิตเนี่ยแหละแล้วเราอ่ะก็จะมีความโปร่งสบายมากขึ้นแล้วก็จะ เอ่อเรียกว่ามีไอเดียหรือการค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละเปลาะได้ง่ายขึ้นสุดท้ายจะ concentrate กับงานได้ดีขึ้น แบบนั้น
โอเคก็สำหรับคนที่มาฟังใหม่ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สอง แต่ว่ายังอาจจะไม่ ทราบว่าการฝึกจิตคืออะไร
อืม
นะครับ วิธีง่ายๆเลย ก็คือให้เราเอานิ้วขึ้นมาสองนิ้วนะ แล้วก็อีกมือนึงเนี่ยครับก็หงายไว้นะครับที่หน้าตักตัวเอง แล้วก็นิ้วสองนิ้วเนี่ยแตะไว้ที่กลางหน้าอกบริเวณลิ้นปี่ คำถาม อยากให้พี่เจี๊ยบแชร์หน่อยว่าเราจะรู้ได้ไงว่าตำแหน่งลิ้นปี่อยู่ตรงไหนแต่ถูกหรือยัง
ลิ้นปี่อยู่ตรงไหน วิธีวัดง่ายๆเลยก็คือว่าอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องศาสนาเนาะแต่ว่าถ้าเรายกมือมาในลักษณะของการไหว้หรือพนมมือจังหวะที่เราอยู่ตรงกลางบริเวณทรวงอกตรงนั้นนั่นแหละนั่นแหละคือลิ้นปี่ที่เป็นอยู่ตรงด้านข้างฝ่ามือของเรานั่นแหละค่ะเออเราก็เอานิ้วอะสองนิ้วอะแตะไปที่บริเวณลิ้นปี่ตรงนั้น
โอเคสำหรับผมเวลาบอกกับกับเพื่อนใหม่ก็จะเป็นลักษณะที่พอให้เขาแตะอย่าไปกดนะหมายถึงว่าอย่าไปจี้ขยี้เออเดี๋ยวมันจะไปโดนกระดูกให้แตะแล้วจุดที่แตะมันจะเป็นจุดที่เว้าของของทรวงอกลงไปเออ
ไม่ต้องไปจี้หา กลางทรวงอกอ่าตรงกลางพอดี
พอเราแตะเบาๆปุ๊บเนี่ยครับเหมือนกับเราสูดลมหายใจเข้าสบายๆแล้วก็ พอจังหวะที่หายใจออกเราก็ให้ความรู้สึกอยู่ที่กลางหน้าอกตรงที่เราเอานิ้วแตะไปที่กลางหน้าอกตรงนั้นแหละเรารู้สึกประคองไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยให้ลองสังเกตความเปลี่ยนแปลงดูที่หัวเป็นยังไง ที่กลางหน้าอกรู้สึกเป็นยังไงบ้างเบาขึ้นไหมคำว่าเบาขึ้นเนี่ยครับสังเกตที่ความคิด ที่มันค่อยๆจางคลายลงเป็นยังไงบ้าง ถ้ามีอยู่ก็มีอยู่ แล้วลองสังเกตความเปลี่ยนแปลงจากการที่เราค่อยๆสังเกตความรู้สึกที่กลางหน้าอกบริเวณลิ้นปี่ไปเรื่อยๆ ตรงนี้มันเป็นเหมือนกับการชาร์จแบตเพื่อที่จะให้เราเนี่ยเหมือนที่พี่เจี๊ยบพูดมาก่อนหน้านี้คือการฟอกให้เราอยู่ในกระแสที่สบายๆ แล้วก็เหมือนเราติดตั้งเครื่องฟอกอากาศ
อืม
ให้กับให้กับจิตของเรานะครับ พอมันมีความคิดอะไรขึ้นมาปุ๊บก็เหมือนเราเป็นผู้นั่งดูเฉยๆว่าตอนนี้ความคิดมันขึ้นมา มันขึ้นมาเดี๋ยวมันก็จะดับไปอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นตัวตั้งหลักให้กับเราได้ครับว่าเอ๊ะ เดี๋ยวเราจะต้องทำอะไรต่อ
อือหือ
ก็อย่างที่ผมบอกว่าบางครั้งเราอาจจะเป็นเหมือนเป็นคนสายตายาวที่มองเห็นได้ใกล้ที่สุด แล้วเราก็ทำเรื่องนั้นแค่นั้นพอ เดี๋ยวมันจะค่อยๆเห็นไปทีละเรื่องทีละเรื่องมากกว่า ประมาณนี้พี่เจี๊ยบมีอะไรเสริมสรุปเพิ่มเติมไหม
สรุปในสรุปเอ่อไม่ดิ้นรนกับสิ่งที่เราไม่รู้ เพราะว่าเราอยู่กับความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ให้อยู่ได้ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงแล้วกลับมาค้นพบที่พึ่งภายในตัวเอง เพราะฉะนั้นจังหวะของการ stay home หรือ work from home เป็นการฝึกให้เราได้กลับมาค้นพบที่พึ่งที่เกาะภายใน ถ้าทุกคนฝึกจิตแล้วมีที่พึ่งที่เกาะภายในอยู่แล้ว ไม่ว่าสถานการณ์ข้างนอกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน แต่ถ้าภายในข้างในอ่ะเรามีจิตผ่องใส อยู่ตรงไหน อยู่ที่ไหน อยู่กับใคร ก็จะเป็นกระแสสบายๆ แล้วผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกัน
โอเคครับผมขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่า วันนี้ลา